สนับสนุนโดย Toyota Hilux Vigo Champ โออิชิกรีนที เทสโก้โลตัส
ช่วงที่สองสนับสนุนโดย Toyota Hilux Vigo Champ นะครับ ช่วงนี้เป็นเรื่องราวของน้องบิวนะครับ สาวน้อยหัวใจแกร่ง ที่เธอจะต้องต่อสู้กับโรคร้ายในวัยเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ ไปทบทวนเรื่องราวของเธอพร้อม ๆ กันเลยครับ
ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย
หนูบิวนะคะ
ใน
ชื่อจริงชื่อกฤษยาภาวงชัย เป็นคนจังหวัดพะเยาค่ะพี่ แล้วก็มีอันต้องมาเสียตาตอนที่หนูอายุได้ประมาณเก้าเดือน ก็คือหมอเขาบอกว่าเนี่ยมันเป็นมะเร็งเนื้องอกมากินแก้วตา ทุกคนก็ตัดสินใจว่าโอเค ยอมเสียตาเพื่อรักษาชีวิตหนู
ในวันที่โลกร้างความหวัง ให้วาดมันขาดมันหายใครจะช่วยเติม
ตอนนั้นหนูกำลังเรียนอยู่ปีสามใกล้ๆจะจบ ก็ได้พบว่ามีก้อนเนื้ออะไรสักอย่างหนึ่งโผล่ขึ้นมาตรงตรงต้นแขนด้านซ้าย หนูก็ไปหาหมอ หนูก็ไม่เอะใจอะไรจนหนูทานข้าวกลางวันเสร็จหมอเขาก็มาบอกว่า เนื่องจากว่าน้องอ่ะเป็นเนื้อร้าย ที่แขน เราจำเป็นจะต้องตัดแขนออกไป
หนูมีความรู้สึกว่าจะต้องยอมตัดแขนแล้ว
ค่ะ
ความรู้สึกวันนั้นเป็นยังไงคะ
เนื่องจากว่าหนูเป็นคนที่ศึกษาธรรมะมาตั้งแต่เด็กนะคะ กายกายเนี้ยกายเนื้อก็คือกายหยาบที่สำคัญของเราคือกายละเอียดซึ่งก็คือจิตใจของเรา เรายังมีจิตใจที่มั่นคงและเข้มแข็ง เราก็ต้องต่อสู้ไป หนูเชื่อว่าทุกปัญหามีทางออกเสมอตราบใดที่ยังมีลมหายใจค่ะ
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ
เคยรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตาของตัวเองไหมคะ
วันนี้เรายังมีลมหายใจเราก็ต้องสู้ต่อไปจนกว่าจะหมดลมค่ะ ถ้าหนูได้เงินหนึ่งล้านบาทไปนะคะ อย่างแรกที่สุดก็คือต้องเอาไปให้พ่อใช้หนี้สามแสนกว่าบาท ซึ่งพ่อได้กู้มารักษาตัวหนูทั้งหมด แล้วที่เหลือหนูก็จะมอบให้กับพ่อแม่ เพราะว่าหนูเองก็ไม่ทราบว่าชีวิตของหนูนั้นจะอยู่ยืนยาวได้อีกนานแค่ไหน สิ่งนี้คือสิ่งที่หนูทำได้ หนูก็อยากจะนำเงินส่วนนี้มอบให้กับคุณพ่อและคุณแม่ค่ะ
ดูกี่ครั้งก็ทึ่งทุกครั้งเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับคือเจ้าของคำพูดที่ว่าหมื่นล้านกำลังใจก็ไม่เท่ากับกำลังใจของตัวเองนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณกิตชยาภาวงชัยหรือน้องบิวหมายเลขยี่สิบเจ็ดครับ น้องบิวขาน้องบิว ไปน้องบิวเดินมากับพี่นะคะ เดี๋ยวอีกก้าวหนึ่งให้ก้าวลงไปนี่บนบันไดนะคะโอเคอีกก้าวหนึ่งโอเค ดีมากเลยทีเดียวนะครับ นี่นะฮะถึงแล้ว สวัสดีนะครับน้องบิวครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ซี พี่เอก พี่ไฮาย พี่ยิ่งยง แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ขออนุญาตถามน้องบิวนะครับว่าหลังจากที่เทปออกอากาศไปเป็นยังไงบ้างครับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเป็นยังไง
ก็มีคนรู้จักหนูมากขึ้น เดินไปไหนมาไหนก็มีคนทักว่า อ๋อ น้องบิวที่ออกรายการจันทร์พันดาวใช่ไหม บางคนก็มอบเงินให้เราบอกว่าช่วยเป็นค่ารักษาตัว สิ่งที่หนูภูมิใจมากที่สุดก็คือ ชีวิตของหนูได้ไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่กำลังย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจากคนที่มาพูดกับเรา หรือว่าที่โพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก อะค่ะ เขาบอกว่าเขาเคยคิดสั้น อยากจะทำร้ายตัวเอง แต่พอเขามาเห็นเรื่องราวของหนู ความคิดนั้นก็เปลี่ยนไป หนูก็เลยรู้สึกภาค ภาคภูมิใจมากๆใน ในเรื่องนี้ค่ะ
ดีมากเลยทีเดียวนะครับ น้องบิวครับเห็นทีมงานเล่าให้พี่ฟังว่าก่อนที่จะมาเนี่ยน้องบิวไปทำคีโมมาเหรอครับ
ใช่ค่ะเพิ่ง
เป็นยังไงบ้างครับ
ไปทำคีโมแต่ละครั้งเนี่ยก็คืออยู่โรงพยาบาล สี่คืน สามวัน ในสามวันนั้นก็ต้องให้คีโมวันละหกชั่วโมง ให้ทางสายน้ำเกลือแล้วก็จะมีความเจ็บปวด ทรมานมากไม่น้อย ไม่น้อยเลย สำหรับผู้ป่วยที่ทำคีโมจะรู้ดีค่ะ
คุณแม่เคยพูดบอกว่าให้น้องบิวนอนอยู่เฉยๆแต่น้องบิวก็ไม่ยอมนอนเฉยๆเพราะอะไรครับ
ก็อยากจะลุกเดินไปไหนมาไหน เพื่อที่จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรง ถ้าเราปล่อยให้ร่างกายเรา นอนซมอยู่แล้วก็อ่อนเพลียจะแพ้มัน เพราะฉะนั้นเราต้องเอาชนะมันให้ได้ ก็เลยต้องทำให้ตัวเองเข้มแข็งมากที่สุดเท่าที่จะทำได้
เห็นบอกว่ามีคำคำหนึ่งที่อยากจะพูดกับ ทุกๆท่านในวันนี้คือ
ก็คือแม้แต่หนูป่วยเป็นโรคมะเร็งและพิการทั้งดวงตาและแขน แต่หนูก็ยังอดทนสู้เพื่อต่อลมหายใจ แล้วท่านผู้ที่คิดสั้นทำร้ายตัวเอง อยากจะ อยากจะทราบว่าจะดับลมหายใจตัวเองไปเพื่ออะไรค่ะ
โอ้ ขออนุญาตคุยกับคุณพ่อคุณแม่หน่อยนะครับ วันนี้ ลูกสาวคนนี้ เหมือนเป็นกำลังใจและเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนทั้งประเทศความรู้สึกของคุณพ่อคุณแม่เป็นยังไงบ้างครับ
แม่ขอเป็นกำลังใจให้น้องบิว สู้ต่อไปนะคะ และก็ขอขอบคุณคะแนนโหวตทุกคะแนนที่โหวตให้น้องบิว ได้เข้ามาในรอบนี้ ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ คุณผู้ชมครับผมเชื่ออย่างหนึ่งครับ นอกจากกำลังใจที่เข้มแข็งของน้องบิวแล้ว ผมเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่นั้นก็เป็นอีกกำลังใจใหญ่ๆให้กับน้องบิวเองเช่นเดียวกันนะครับน้องบิวครับถ้าวันนี้ได้เงินหนึ่งล้านบาทไป น้องบิวจะเอาไปทำอะไรครับ
หนูก็จะนำไปช่วยพ่อใช้หนี้ในส่วนที่กู้เงินมารักษาตัวหนู และในระหว่างนี้หนูยังต้องรักษาตัวอยู่ ก็จะนำเงินมาเป็นค่ารักษาตัว แต่ว่าสิ่งสำคัญคือไม่ทราบว่าชีวิตหนูจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหน ถ้าวันหนึ่งหนูจากไป เงินที่เหลือก็จะมอบให้เป็นทุนของของคุณพ่อคุณแม่ในการดูแลตัวเองยามแก่เฒ่าค่ะ
น้องบิวครับวันนี้น้องบิวจะร้องเพลงอะไรครับ
เพลงรักเธอทุกพศค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับเป็นกำลังใจให้กับน้องบิวหมายเลขยี่สิบเจ็ดด้วยนะครับกับเพลงรักเธอทุกพศครับเชิญครับ
พอสอจะเปลี่ยนหมุนเวียนสักกี่สิบครั้ง ใจฉันก็ยังก็ยังก็ยังรักเธอ เลขพศ เปลี่ยนปีเดือนเคลื่อนไปเสมอ ใจฉันก็ยังรักเธอ ไม่เคยแปลเปลี่ยนตามความรักฉันมัน เจอกันไม่ว่าปีไหน พอสอเคลื่อนไปเคลื่อนไป เคลื่อนไปเหลือห้าม สอพอสอจากดวงใจก็คือฟ้า งามอ้อมกอดฟ้า สีครามโอบเราให้มาแนบชิด ฉันรักเธอ รักเธอ สุดๆไม่มีวันหยุด แม้แต่เสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่เธอมา มาเป็นเจ้าชีวิต ประตู ใจก็ปิด ไม่เคยคิดรักใคร พอสอจะเปลี่ยนหมุนเวียนก็ช่างพอสอ ใจฉันยังรอยังรอยังรอฝัน ไป เลขพอสอเปลี่ยนปีเดือนจะเคลื่อนผ่านไป ช่างพอสอ นั้นเป็นไรแต่หัวใจ ฉันไม่ เปลี่ยนตาม ขอบคุณมากค่ะ
ฟังเพลงนี้แล้วรักน้องบิวทุกพศไปเลยด้วยนะครับ เชิญครับพี่ฮายครับ
ค่ะ อ่าดู วี ที อาร์ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วที่น้องบิวมา ดูสองครั้งก็ซึมทั้งสองครั้งเลยนะคะ กับการบริหารความเป็นคนของน้องบิว โอ้โห มันต้องบอกได้เลยว่าที่สุดของมนุษย์จริงๆนะคะ วันนี้ถ้าให้พี่ไอมาคอมเมนต์เรื่องเพลงนะคะ ก็ จริงๆแล้วเพลงนี้น่าจะไม่ใช่ร่องเสียงหรือว่าแนวทางของน้องบิวอะนะคะ ไม่ใช่ร่องเสียงของน้องบิว แต่น้องบิวทำได้ดี เพราะร่างกายของน้องบิวไม่พร้อม มากสักเท่าไหร่ เพิ่งไปคีโมมาด้วยนะคะ ทำได้ขนาดนี้ พี่ไฮก็ไม่รู้จะติน้องบิวยังไง แล้วน้องบิวทำดีที่สุดแล้วค่ะ ท่านผู้ชมก็ช่วยโหวตให้น้องบิวกันเยอะๆนะคะ หมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะ
ครับ ครับผมขอบคุณมากครับพี่ฮายครับ พี่เอกครับเชิญครับ
เออ พี่เอกไม่กล้าไปไปคอมเมนต์ในเรื่องของการร้องเพลง เพราะมันมันมีความรู้สึกว่าสิ่งที่ที่เด็กคนนี้มีเนี่ยมัน
มันมากกว่านะพี่
มันเป็นตำราเล่มใหญ่ที่ให้คนทั้งประเทศเราได้อ่าน มันเป็นตำราชีวิตเล่มหนึ่งจริงๆ
อืม
แล้วมันเป็นปรัชญาที่ที่ทุกคำพูดทุกอนูของคำพูดมันแฝงไปด้วยสิ่งที่มันสะกิดต่อมปัญญาให้คนเกิดจริงๆ อยากจะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่อีกครั้งหนึ่ง คุณพ่อคุณแม่ก็ได้สร้างตำราไว้ให้คนทั้งประเทศได้อ่าน เป็นตำราที่ สามารถอ่านและก็จับต้องได้ อย่างไรก็ตามแต่กำลังใจ ทุกๆกำลังใจจะกี่ร้อยกำลังใจก็ไม่สู้กำลังใจของตัวเองอยู่แล้ว แต่ถึงรู้ว่าเป็นอย่างนั้น ก็อยากจะขอวิงวอนกำลังใจของคนทั้งประเทศ ช่วยเป็นกำลังใจน้องบิวด้วยครับ
ขอบคุณมากครับพี่เอกครับ พี่ยงครับ
น้องซีครับความจริงแล้วน้องบิวเนี่ยเป็นคนที่เสียงดีมาก เป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น ลีลาการร้องอะไรทุกอย่างแก้วเสียงก็ดีแต่เพียงแต่ว่าน้องบิวเองเนี่ยคงจะไปคีโมมาเออมาแล้วก็ทำให้ ร่างกายเนี่ยมันอ่อนล้านะฮะโดยเฉพาะเวลาใช้เสียงสูงๆน้องจะ เหนื่อย
อืมมันจะ
จริงๆน้องบิวพร้อมที่จะร้องทุกเพลงได้หมดในประเทศไทยนี่ผมเชื่ออย่างนั้นนะเพราะเสียงเขา perfect มากก็อยากให้น้องบิวเนี่ยมีกำลังใจต่อไปสู้ๆต่อไปพี่เชื่อว่าแฟนเพลงไม่ทิ้งน้องบิวแน่นอนครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่ยงครับ คุณผู้ชมครับ ผมเชื่อมาโดยตลอดนะครับว่าเพชรนั้นเป็นธาตุที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก แต่วันนี้ผมเพิ่งจะได้เรียนรู้ครับว่า หัวใจน้อยๆของน้องบิวนี่สิครับ แข็งแกร่งยิ่งกว่าเพชรซะอีก คุณผู้ชมสามารถเป็นกำลังใจให้กับน้องบิวได้นะครับด้วยการพิมพ์หมายเลข ยี่สิบเจ็ด นะครับและส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด แปดแปดแปด นะครับอย่าลืมนะครับตอนนี้เราออกอากาศกันแบบสดๆอยู่นะครับช่วงนี้พักสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกับคุณตุ้มที่จะมาสู้เพื่อครอบครัวกันครับสักครู่เดียว ขอบคุณมาก
ค่ะ ช่วยโหวตและเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ น้องบิวเบอร์ยี่สิบเจ็ดค่ะ